สวัสดียามมื้อแลงพี่น้องเอ๋ยมาหยังเนอบัดนี้นอบัดนี้นอนเลียดๆอยู่บัดนี้มาหยังมาเกี่ยวข้าวติลูกพี่
มาเกี่ยวข้าวครับผม
สวัสดีคร
สัวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับสวัสดียามมื้อแลงครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
มาหยังคือมาล่ำต่ำๆอยู่
ฮะ
มาล่ำอีหยัง
อันไหนก่อน
ซ้อมล่ำหรือจังได
ฟัง
โอ้ฟังซื่อๆโอ้เอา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 
แม่นกันซ้อมกับสิร้องไปนำ อืม นี่นี่สิซ้อม
ถ่าเกี่ยวข้าวบ่หรือถ่าหยังเด้อเด้อคอยอยากฮู้นี่
หารถเกี่ยวเขา
ถ่ารถเกี่ยวข้าวเนาะ
แม่น
เออเอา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 
นี่ที่ซ้อมบ้านนี่
สิซ้อมบ่บัดนี้ <laughs> เขาเจ้ามารวมพลกันอยู่นี่พี่น้องเอ้ยมานอนอยู่ศาลา
ไหม ได้ไหมได้ไหมน้องกลาน
เอาเสียงที่นั่น
คิดถึงคิดถึงอยากโทรทุกวัน
เสียงมัน
ขอนะอย่าได้รำคาญอันนี้ซ้อมซ้อม
โอ้ซ้อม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 
บางบางหันนี่ฟัง
เต้
นี่นี่นี่ขั้นว่าปากนี่ฟัง
โอ้
เนี่ยฟังฟัง
ตึมตึมตึมเต้าเต้า
เต้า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 
เต้าเต้า เต้าเต้า
ผู้ใดก็พาเต้าไว้ถามเนี่ยว่า
พ่อใหญ่แหลมพ่อใหญ่แหลม ลิขสิทธิ์เราอีกเด้อ
บ่
อืม
โอ้
เอานะครับเนี่ยนะครับ พี่เข็มเราก็นอน
ไม่ใช่ก็ว่านี่
อันว่าสิมาเบิ่งว่าได้ยินว่าเกี่ยวเขาเกี่ยวเขาหรือยังมาเบิ่งนำอยู่เด้
ยังมาเบิ่งซื่อๆนี่
เออ
คือว่าสิมาเกี่ยวซอย
กันเคยว่ารถมาเกี่ยวมันสิบ่เขียดรถเพิ่นตี
ก็ก็เลยสิมาเห็นหนังซอยเพิ่นบ่นี่
กลับมาซองเบิ่งนี่ล่ะพอได้จับถุงจับไทยมา
ว่าซะ
ว่าซาน
โอ้ยเนาะ
คำนี่สร้างเอาไปใส่ของข่อยแล้วได้คำนี่
บ่เออใส่รถปันกันใส่ปันกันใส่
เออ ปันปันก็ใส่เพราะว่าจะกระจายนะอืมจะกระจายจะกระจาย
ปันกันใส่ปันกันใส่ธนาไปกันใส่
มีมากแต่ว่าก็ซอยเว้าซอยซอยเว้าหน่อยเด้อล่ะมีหยังก็ว่าซานหน่อยเด้อ บ่เก็บลิขสิทธิ์คือบ่ใช่แหลมดอก <laughs> บ่มีลิขสิทธิ์คือบ่ใช่แหลมก็แล้วกันนะ โอ้เพี่ครับหัวหน้าใหญ่เพิ่น ผู้เพิ่นสิมาเกี่ยวเขา ไปจังได๋พ่อสำบายดียามมื้อแลง โอ้ถ่ายกินน้ำแม่ว่าแม่นเด็กน้อยกินปีโป้บัดนี้
ยี่สิบห้า
<laughs> ถ่ายกินน้ำมันเด็กน้อยกินปีโป้ไม่เอา
แต่ว่าโดนบ่ได้ได้รายได้มันหาย
เอ อเออครับครับสวัสดีครับอ้ายสวัสดีครับ
อ่าเกี่ยวเขาจนว่า
สรุปสิได้เกี่ยวหรือบ่ได้เกี่ยวเฮามื้อนี้ แน่อีหลีน่ะ
ยี่สิบห้าเนี่ย
รถบ่มาแน่อุตส่าห์ห่างท่ามาอย่างดีบ่ได้เกี่ยวซ้ำ สรุปเป็นมื้อใด มื้ออื่น มื้ออื่นสิได้เกี่ยวโอ้คนมืดเออเพิ่มแสงก่อนเออเฮ็ดแล้วบัดนี้แจ้งแล้ว เออเอามันคนอยู่ตัวนี้ <laughs> มันนกเขาไม่เอา ว่าซ่าน ยามมื้อแลงพี่น้องครับไอ้ยุทธเรามานั่งถ่า
ไป ไปว่าสิโพสหาเจ้าอยู่
ถ่าเกี่ยว โทรหาไป
เป็นจะได้เนาะหมอแค้น
เอา
ไปหา
ติ เดี๋ยวเดี๋ยว
คอยบอกคอยบอกเอาหัวไปไหม
เดี๋ยวขออนุญาตย่างมานั่งนี่ก่อน แม่ติงสวัสดีครับยามมื้อแลงครับแม่ติงครับ
หมอแค้นแอลดี ดี
ยายติงมากับประยุทธ์
หมอแม่โลกสีสวัสดีครับ
อันนี้สวัสดีครับไอ้กันใช่
พอสิถามหาหมอแค้นอันไมพัชรีอยู่คือแอลดีแท้
อันนี้ อ่าพระเอกต้นเนาะ บ่
ตับตับโอ้ยขอคอยเบิ่งในติ๊กต็อกก่อนหัวทั้งหัวตัดทั้งนี่ตน
นี่ตวนไป
เรื่องนี่ตนว่าเอ้าเราสิยางได้บ่ล่ะ เอาอีหลีเลยคอยเบิ่งก็หัวอยู่อันอยู่ห้องเจ้าลงอันติ๊กต็อกมันว่าเขาว่าโอ้ยใหญ่ร้อยอันแต่ลิตนแล้วแต่ละสิยางได้บ่ล่ะ
ครับ อ่า ครับ โอ้ตาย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 
เออ
อย่าว่าสั่นว่าซี่ตอนนอนผมก็ตื่นเพราะว่านอนมื้อเช้านี่เกือบ หกโมงเช้าแล้ว
คอยตื่นมาช่วง
แล้วบัดนี้ไฟดับ นอนบ่ได้บัดนี้
แมน มีไฟดับอยู่ช่วงหนึ่ง
อืม
นั่นแหละ
โอ้ยเฮียแตกว่าตัน
อ่า
คอยตื่นก่อนหันนิดนึง
เฮียแตกเฮียแตก
เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองอยู่สั่น
<laughs> อบตน่ะ
เออ เบอร์สองมาดิโอ้ยตายตาย
พอเป็นคนเสียไก่เนาะ
เออ
ฮ้าวเด้อฮ้าวมาแต่ละบาทไปเสื้อเดินตื่น
เออ บาดเดี๋ยวฮอพออยู่ใกล้ๆถนนน่ะเบอร์สองเบอร์สองอยู่เลย
<laughs> เอาติละเจ้า
ตื่นตื่นประมาณสิบนาทีละไฟกระดับ
อ่า
ไฟดับประมาณ ครึ่งเกือบชั่วโมงพอดี
นั่นล่ะผมกำลังนอนสะลึมสะลืออ๋อไฟดับเต็นท์เอาบัดนี้ออกมาจากเต็นท์บัดนี้
อาบน้ำก็เลยไปอร่อยเอ็ดเลย
มานอนอยู่เปลก็เปียกเบิดหลังบัดนี้
อร่อยเอ็ดกับมามาหอดบางแรก
มาเด้อบัดนี้
อืมเอ้ายังเนาะบัดนี้เนาะ
มาแล้ว
ยังเนาะ ได้หยังมาเนาะลูกพี่เนาะ
ศาสตร์
ได้หยังเนาะลูกพี่เนาะบัดนี้เนาะคือเป็น
ทีมงานแม่บ้านมาดัก้
โอ อันสุดแจ่วฮ้อน
เจ้าวัน
โอ้
นี่แล้วนี่ ไออัน
โอ
ทีมงานอัน้ อันอันแม่บ้านเท่าศาสตร์คือเอานี่บ่
อันนี้บ่อาจารย์เปียกแล้วว่าอันมีมีเนื้อย่างเด้อวันนี้อาจารย์เปียกแล้วว่าเออเออสิแม่นตัวนี้ล่ะ
อันนี้บ่ อันนี้บ่ปู
แม่นตัวนี้แม่นบ่นี่โอ้
แม่บ้าน
วันนี้เรามี
มีร้านเดียว
มีศาสตร์บ่นะแม่บ้าน
สั่งสิบห้าชุด
ปาด
แต่บ่มี มีเอามาสิบชุด
เนื้อย่างอันเกี่ยวเข่าพี่น้อง
นี่แล้ว
ปูรถยังนี่
นี่นี่แล้วนี่แล้วปู
ดีเท่าไหร่ดีนะมามามา
แม่ดีแล้วนี่
สรุปแล้วสิได้เกี่ยวมืออื่นว่าซั่นพี่น้องโอ้เอามือจะเกี่ยวพอหยุดแล้วว่า
มาแม่ มาแม่ไม่ใช่จริงเข้า
มาเอาเตาไปให้ก่อนซั่น
โอ้ยผมต้องหาศาสตร์
อาจารย์บูดอาจารย์เปียกว่า ไปกินเนื้อย่างเอารถเจ้าไปเด้อว่าซั่นว่าเฮ้อไปกินเนื้อย่างไสคือสิเอารถไปว่า ไปร้านใดน้อซั่นดอก
ไล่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 นอนดีกว่าเออไล่
บัดได้แท้อยู่นี่ตัวซั่นน่ะบ่ได้เอารถไปแล้วย่างมาโลดแล้วเนาะพ่อเนาะแนวนี้
ว่ามันก็เลิกโกกปันหาน
อืม เอาห่านคือว่าโก้
ทานแล้วกูได้แล้วคืออาจารย์ทางมัน
คือว่าความลง
บ่เป็นหยังคือว่า
เออ
บ่เป็นหยัง
โก้ห่าน
มันมันสกปรก
ถ้าไหนสกปรก
เออ เอานี่ตั้งให้แล้ว
ใหม่ได้นี่
ไม่อยู่บ่
ใหม่แล้วเนาะ
ห่วยมันบ่แม่นถ่านมันสิไหอยู่บ่ มันต้องเอาอะไรมาห้องติ
บ่ไม่ดอกมันบ่ไม่ดอก
อืม
ไม่กันลูกนี้ต้น
อีหยังก็คือว่าโก้บานห่านห่านมันโก้หม้องใด
จักแล้วเขาพาว่าโอ้คือโกบปันหานแท้
โอ้ยามมันย่างเนาะบัดนี้เนาะโก้มันมันโก้ได้หยัง
คำเปรียบเทียบ
เนี่ยมันยังไงเนี่ย
เออ
มีเปรียบ
เจ้าโอตับปะอู้ เอาหยังก็เป็ดอีหยังเป็ดอีหยัง โก้เอา <laughs> โอ้เขียดโอ้เขียดโอ้ ตายใหญ่ไรแอคชั่นเต็มที่อ้าวกำขึ้นมาแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้ยบ่แล้วง่ายดอกมื้อนี้เอิ้นนิวัฒน์มาอีก ศูนย์แต่เนาะ
เตะกันอยู่เมื่อคืนน่ะเนาะ
เตะกันอยู่เบิดคืน
มันขึ้นบนผิดเชื่อมันเตะถึงร่างไม้บ่มันขึ้น
เตะถึงอีหลีแล้วเมื่อคืนนี่
ตอนไหน
สุยหน่อยนึงแล้ว
ก็ตอนเจ้าตอนเจ้าคมนางไม้กันดิ
เออ
พระเอกวัดเกียรติเลยเตะดิเตะ
เจ้ากระโทษ
เออ
ดิปกติมันติดแยนบ่ไงวันนี้นางน่ะเป็นงุบนานไหม
<laughs> ถึงอีหลีแล้วหน่อยนึงอ่ะ บัดเพิ่นยังมาทวงกันอยู่เด้
ถือกี่ คือกว่า
เพิ่นมาทวงกันว่าถือปากข่อยเพิ่นว่าอืม
ได้แล้วเฮ้ยได้แล้วเฮ้ย
คือคือปกติเขาเตะน่ะมัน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 สิตามน้ำมันบ่มันผัน
ต่ออีกก็ได้บ่
อืม
ต่ออีกมา
งุบหนามันใส่มันคือเงื่อนว่าได้ข่อยโค้มมันไว้
<coughs> นั่งอันนั่งไม่เห็นว่าสีใส่ปากอยู่ถืออีหลีว่าซั่นว่า
เออก็ถือว่า
อืม
แต่ธรรมดามันสิเงือกขึ้นแต่ข่อยผัดโคมมันล่มลง
ผู้ใด
อ่า
ผู้ใดมีไฟ
มีมีผมมีอยู่โอ้อายุก็มีอายุ ปาดหัวหน้าเอ้ย เฮ็ดจังได๋แม่งบัดนี้
บอสดีละ
ปาดโต ว่าสิมาเกี่ยวข้าวบัดมาเห็นเนื้อย่างซ้ำสะพออาจารย์เปียกกับอาจารย์บูดแล้วว่าอาจารย์นักดนตรีมาเด้อมาแล้วบ่ โอ้ยคันว่าบัดว่าไปกินเนื้อย่างอยู่บ้านใหญ่ เขานึกว่ามันพูดไปกินบ้านแม่ผมว่าเกือบถอย
กับว่าบ้านใหญ่กับบ้านบอดนี่เนาะ
เกือบกว่าถอยรถไหม เกือบกว่าถอยรถไหมเอาโอ้ยยางมาไหม บ่แม่นนั่นมาเฟียมายางมาไหมอาจารย์เบิดไหม
คือว่า
โอ้ยคือขนาดเลยวะ มันมาเฟียไหมดุมดุยดุมดุยมาไหม เอาเอาเตานี่เอาไว้นี้
ตัดไม่ได้
อื้อ
ตัดไม่ได้
เขาต้องเอาอัน เอาแผ่นอิฐมารองบ่
แผ่นกระเบื้องไหมแผ่นกระเบื้องมีบ่
แผ่นกระเบื้องมีบ่ เอาแผ่นกระเบื้องแผ่นหยังมารองเอาเสร็จแล้ว
ใหม่อีกเลย
ว่าสิมาเบิ่งเกี่ยวข้าวเพิ่นมาเห็นเนื้อย่างซ้ำพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เพิ่นจัดเนื้อย่าง ให้ทีมงาน หาซื้อบ่ได้เกือบบ่ได้ว่าซั่นเพิ่นว่า
อาจารย์ เหลือจะ
มาหมดแล้วครับ
นี่ตรงนี้แหละครับยังอาจารย์โจครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอันจัดอยู่
สักกะลินน่ะบ่
แม่นครับ
ไปไสคือบ่เห็น โอ้ยอยู่หั่นอยู่ติ
ก็รู้เจใจนี่นะ รู้ว่าฉัน
อาจารย์บูจะเป็นคนดังบ่ ดังบ่ครับ
ดังไรครับ
โอ้ดังนะดังดังดัง
ต้องการฆ่าให้ฉันนั้นตายทั้งเป็น อยากจะตอบฉันอายอาย
มื้ออื่นพุ่นล่ะพี่น้องจังสิได้เกี่ยวข้าวเพราะว่าพอยุทธเลาว่ารถบ่ว่างมื้อนี้ มื้ออื่นรถจังสิมา
เลือดกระเด็น
นะครับ เอาให้ทีมงานเฮาก็สิกินเนื้อย่างกันซั่นตัวบัดนี้
นี่บ่ได้เกี่ยวเด็ด
ได้จวดจาดกันนะครับ
เกี่ยวเขาแต่ไหนบ้านอายุ
รถบ่ว่างพอยุทธ
แล้วได้ยัน แม่นครับแล้วมึงแล้วมึงขึ้นนี่แหละ
เขาบ่ได้เดี๋ยว
เออบัวเขามาเรียนแล้ว
แสดงว่าพอยุทธเอารถคันไหนมาตัวนี่เตรียมการ สิมาเกี่ยวข้าวมีฮอดถังแก๊สมานำ นี่เด้ ว่าซันมาแล้วนี่ว่าซันนี่ โอ้โทษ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  ไปกันมานี่
อะไร
อะไรมีใบขับขี่หรือบ้านเนี่ย
โอ
ใบขับขี่มีไหมใบขับขี่
้ยแบบที่มีมีแต่ใบทะเบียนบ้าน
มันจะได้นะโอ้ทำไมรถซอกเก้าจังเลยนี่รถน่ะ
นี่เขามาเรียกว่าซอกเรา
เรียกอะไรนะ
ชนบท
ชนบทอะไร นายก็ซอกเก้า
โอ้ยิ่งกว่าอีก
ว่าซัน
เออ
ไปใส่มาเมื่อเนี่ย
ฮะ
ไปใส่มา
ผมเหรอ
ทาเบิดมือ
โอ้
เออว่าซัน
ว่าสั้นมืออื่น
มือนบ่เกี่ยวเข่า
มืออื่น
นะ
บอ
เกี่ยวเข่าเออ
บอ มืออื่นก็เกี่ยวเข้าแล้วเนาะ
มื่อนี้บ่ได้เกี่ยวเลย
มืออื่นนะมืออื่น
เออมือนั่นละ
มือนี้ไม่ได้เกี่ยวมืออื่นเกี่ยว
มือนะเกี่ยวนะ เออเตรียมเอวไว้นะเกี่ยวเข่านะมือนะ
ว่าสั้นวะมันต้องก้มต้องอ้า
เออ มันเอ้าผู้ใดดับไฟเนาะหันนี่เนาะ โย่ โอ้ยขึ้นมาไว้เถอะ
โอ้ยตกอกตกใจหมดเลย
โอ้ยตกใจเมื่อไรตกไปไฟดับเบิดมือเลยมื้อนี้ อาบน้ำอยู่เมื่อกี้เลยก็ดับ ไฟดับเบิดมืดเลย นี่ เฮ้อเสี่ยวข่อยมาแต่ไสเนาะบัดนี้เนาะ
ได้หนูไม่ได้หนูตัวบอกไงไหม
เฮ้ย
กำลังย่างหนูอยู่นี่
เฮ้ย
ย่างหนูก็ใส่สองสองคน
มาแต่ไสนี่
เออ
ใส่แนวตอนน่ะ
บอกแล้วมั้ย
ใส่แนวตอน
ย่างย่างหนูย่างหนู
เอามาให้แม่
ไปพูดว่าไปย่างหนูไป
อยู่นำไผ
อยู่กับตาจอมหันสองคน
บ่แล้วเอามากินพี่ซะ
อยู่
เลยจักตัว
วันเขาเอาวันได้หาตัว
ห้าตัว
อืม
จักตัวแหน่บ่ได้ออมไหม
แมวหน่อยได้หาตัว
เอาไปออมจักตัวแหน่
กำลังสิย่างอยู่นี่คุณว่ากำลังสิคนละ
เต้
เออ
พอยุติโอ๊ยเข้าใจเลย
หนูจะโตเดี๋ยวนี้
ฮะ
เขาเป็นห้าง
ไปไปเข้าเด้อ
หนูหาตัวปะนะ หนูหาตัวมาเอิ้นมาเอิ้นน้องไปถ่ายคลิปบ่
บอกไปกินเขาไปกินย่างหนูสินี่
เต้ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำตัว
อืม
ว่ามีหนูมีหยังเนาะ
อืม เพราะว่าฮะที่แรกมันมีอยู่สองตัวเอ้ยสี่ตัว
โอ้ อิหยังนี่
บัดนี้ก็เลยเอาพยายามอีกใส่ไปสองมือเพราะท่านมายำ
อืม
ได้ตัวบักในหนึ่ง
ไป
เอาเดี๋ยว
เอามาให้เด้อหนูเด้อเอามาให้เด้อเออ
ว่านี่ไหม
ดูแลเจ้าของนะ มื้ออื่นมื้ออื่น
มือนพอเบือมาเจียว
มาเด้อมาแบกเขาได้อมื้ออื่น
มันไม่ได้แบกยากใหญ่ไว้ย่ำพูดหรอก ตากไว้
บ่บ่กินเนื้อย่างน้ำหมู
ไอ้ย่างหนูกับแต่จำเดียวเดี๋ยวมาให้หรอกมีเต่ามีเต่าไหมเขาเวเขาเต่าบ่อนเขาบอกว่า
บ่แม่นดอกมากันกินเรากินเนื้อย่างอย่างนี้แล้ว ทำเนื้อย่าง
โอ้มีหอดตอกสั้นหนูแน่นอนนะวะ
ว้ายลองเบิ่งซะแล้ว
มาสั้นมึงดู
เหรอขอตอกได้บ่ตอกได้บ่ไม่เพียงเลย
มาสั้นเป็น เอามามา
ตอกได้บ่แตก
เอาไปกูสั้นมึงดู
ฮะ
มันดังเนี่ยไงวะ
ก็สมีหรอก
มันมาติวะนี่ มันมาอยู่บ่เอาลองมึงดูเอาสมมุติว่า สมมุติว่าคว้างหนูนี่
นี่หรอก
อ่า ซ้ำเนี่ย
อืม
มันมาเลยติ
ไปไป พูด
เอาบ่
แมน
โอ้ยบ่เคย
เขาสินึกว่าเป็นเสียงอะไรไม่รู้
บ่เอาขอโทษหลายๆครับผม
เสียงที่ดัง
แห้งมาให้กัน
ผมบ่เคยสั่นครับพี่น้อง
เพราะว่ามกอก
อืม
ปืน
ปืน
กลับนะมือหนึ่ง
ปืนผาเนี่ย
ปืนเจ็บ
โอ้
กลับมาแตกเลยที่แรก
ทางของเขาทางของเขา
วัน โอ้โหบัดนี้มาอีก
อ่า อ่า
แล้วพอว่าใส่เติมเข้ากลางกระบาลเลยโอ้ปืน
อ่า ถึงว่าเจ้าของอ่ะ
บ่
นี่บ้านปืน <laughs> ก้นปืนถีบ
ปืนเฮ็ดเองนี่ก็เก่งนี่
เออเอาเอาไปไป
โอเคโอเค
จะเข้ามาเล่นน้ำกัน
ครับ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 
โอ้สหายข่อย สหายข่อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปหาหนูหมานตัวเพิ่นหมานหนูตัว เอาเอาซับนี่ก่อนพี่น้องคลิปนี้นะครับแล้วว่าตอนนี้ช่องการใช้กับช่องใหญ่เข็มเพิ่นมาแล้วนะครับช่องหลักหมื่นมันมาแล้วช่องน้อยเข้าไปก่อนพี่น้องเอ้ย สำบายดีอยู่ดียามมื้อแลง
ไม่ใช่ครับ
ฮะไปตัวพ่อแล้วซับนี้ ขอบขอบคุณหลายๆครับว่าซาน